ค่ะมือใหม่ขนาดไหนก็ทำเป๊ะทุกจานตำออกมาเป๊ะทุกครกค่ะด้วยซอสน้ำส้มตำนะสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะทำเอาไว้นะคะนี่เลยค่ะทำเก็บไว้ได้เลยทำเสร็จแล้วเก็บใส่ตู้เย็นนึกอยากกินส้มตำตอนไหนก็สามารถกินได้เลยแล้วก็รสชาติเท่าเดิมทุกจานนะคะเป๊ะทุกจานจ้าค่ะวันนี้นะคะการจะชวนทุกคนมาทำน้ำส้มตำไทยค่ะน้ำซอสปรุงสำเร็จนะสำหรับไว้ทำส้มตำไทยก็แค่ว่าตักน้ำซอสใส่บีบมะนาวเท่านั้นเองค่ะหรืออาจจะเติมน้ำปลานิดหน่อยแล้วแต่ความชอบเลยค่ะค่ะวันนี้กันจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว 250 กรัม น้ำมะขามเปียกประมาณ 150 กรัม ในส่วนของน้ำมะขามเปียกนี่ยังไม่ตายตัวนะเพราะว่าน้ำมะขามเปียกของแต่ละบ้านความเข้มข้นอ่ะมันไม่เท่ากันนะต้องใช้อาศัยชิมเอาแล้วก็ใช้น้ำปลาค่ะวันนี้การใช้น้ำปลายี่ห้อเมกาเชฟนะน้ำปลาแต่ละยี่ห้อความเค็มก็จะไม่เท่ากันการจะใส่สักประมาณ180 กรัมหรือใครจะใช้เป็นน้ำปลายี่ห้ออื่นเนาะตั้งต้นที่150 กรัมก่อนนะคะค่ะมาค่ะวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้แหละเอาค่ะการก็จะเตรียมหม้อมานะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำมะขามเปียกค่ะเทใส่ลงไป น้ำปลาจ้า นี่ทั้งหมดทั้งมวลเลย คนส่วนผสมให้น้ำตาลละลายถ้ามันเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันจะนิ่มมันจะคนง่ายแต่ถ้าไปเจอแบบน้ำตาลที่มันแข็งๆเราก็ใช้มีดหั่นฝานฝานฝานลงไปได้คนให้น้ำตาลละลายส่วนหนึ่งก่อนเนาะอ๋อการลืมเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะอีก50 กรัมจ้า คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะไปตั้งไฟกันจ้า เสร็จแล้วทีนี้เราก็เอามาตั้งไฟค่ะการจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวให้ทุกอย่างเข้ากันจ้า คนช่วยสักเล็กน้อยเนาะ แค่โดนไฟกลิ่นน้ำปลาก็เตะจมูกแล้วอะ อันนี้ไม่ต้องเคี่ยวให้ข้นหนืดมากจนเกินไปเนาะเราใช้เป็นน้ำส้มตำไทย นี่เลยบอกเลยใครตำก็อร่อย เป๊ะทุกจาน นี่นะคะเวลาเราเคี่ยวเราเคี่ยวแค่ว่าให้น้ำซอสอ่ะมันพอเดือดประมาณแค่นี้พอละ แต่ไม่ได้เคี่ยวให้เหนียวหนืดเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ ฟูขึ้นมานี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิดแก๊สจ้าพอแล้วค่ะนี่ เราจะพักไว้ให้เย็นเนาะเอาไปใช้ได้เลยหรือใครจะเก็บไว้ก็ หากระปุกหาอะไรอะค่ะใส่ปิดฝาให้สนิทเก็บเข้าตู้เย็นเนาะเรียบร้อยเลยค่ะ นึกอยากจะกินตำไทยตอนไหนเราก็สามารถเอาออกมา ทำได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ร้านส้มตำครัวดีกว่ากินดินนะคะ เปิดแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ถึงเครื่องไม่ครบนะคะ รับรองค่ะ อร่อยแซ่บไม่แพ้นั่งกินที่ร้านเลยจ้า ลืมโขลกให้ดู ลืมโขลกให้ดูนะ เชื่อว่าหลายๆ คนโขลกกันเป็นแล้วแหละนะตำกันเป็นแล้วส้มตำค่ะนะ การจะใช้ 1 ครกค่ะ การจะใช้น้ำทำส้มตำอะค่ะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะถึง 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ค่ะ ครกแต่ละบ้านไม่เท่ากันอีกนะ ความมากน้อยอะค่ะ ลองปรับกันดูนะคะ แค่ว่าตักน้ำซอสส้มตำใส่แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไป การบีบมะนาวใส่ลงไป 2 ลูกค่ะ มะนาวแต่ละบ้านน้ำไม่เท่ากันอีกนะคะ ลองชิมดูค่ะ ปรับรสชาติให้ได้ตามความชอบนะคะ นี่เลยค่ะตำส้มตำกันแบบง่าย ๆนะคะ ค่ะ มือใหม่ขนาดไหนก็ทำเป๊ะทุกจานตำออกมาเป๊ะทุกครกค่ะ ด้วยซอสน้ำส้มตำนะสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะทำเอาไว้นะคะ รับรองค่ะ ติดตู้เย็นไว้ไม่มีผิดหวังแน่นอน